สวัสดีค่ะ สวัสดีวันนี้วันที่ 20 ตุลาคม 2566 นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ที่ท่านได้รับชมอยู่ก็คือจะเป็นบรรยากาศการมา เซ็นเอกสารยื่นวีซ่าที่สถานทูตนะคะ จะเป็นขั้นตอนที่ 2 นะคะ ขั้นตอนแรกของเราจะเป็นตรวจโรคทำพาสปอร์ต อันนี้จะเป็นขั้นตอนที่ 2 ก็คือ มาเซ็นเอกสารที่บริษัทนะคะ คนที่มาสมัครงานกับพี่อิ๋วนะ ขั้นตอนแรกมาตรวจโรคทำพาสน่ะ ก็คือจะไม่ได้เข้าบริษัทนะคะ พี่อิ๋วจะให้เจ้าหน้าที่คนขับรถก็คือพี่อาแบพาไปตรวจโรคทำพาสแล้วก็กลับบ้านได้เลยนะ ไม่ต้องกลัวว่าไม่เห็นบริษัทแล้วจะโดนหลอกหรือเปล่า แล้วก็รับชมคลิปนี้นะคะ ก็คือจะมีหลาย ๆ คลิปให้ดูอยู่ว่าเราไม่มีการหลอกลวงเป็นงานถูกกฎหมายนะ การยื่นวีซ่านะคะ ก็ใช้เวลาเพียงครึ่งวันนะคะ หลังจากเซ็นเอกสารอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมีเจ้าหน้าที่พาไปส่งที่สถานทูตเพื่อสแกนลายนิ้วมือ 10 นิ้วนะคะ หลังจากที่สแกนลายนิ้วมือเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ เริ่มยื่น เสนอไปก็คือว่าเราจะได้บินเมื่อไหร่ พอเราได้วันบินแล้วนะคะ หลังจากที่เรายื่นวีซ่าอะไรแล้วเรียบร้อยนะคะเราก็จะได้วันบินเราก็จะแจ้งนะคะ หลังจากวีซ่าแล้วก็น่าจะไม่เกิน 15 วันถึง 20 วัน แต่บางเคสบางกรณีก็อาจจะเกินไปบ้างก็แล้วแต่นายจ้างเขาจะกำหนดมานะคะ ก็มาจากหลาย ๆ คนแต่กลุ่มนี้จะไปที่เดียวกันหมดเลยนะ มี 20 คนนะคะ ทั้งหมด 20 คนนี้แล้วก็รวมกับที่วีซ่าไว้ 20 คนก่อนหน้านั้นนะคะ ก็คือจะได้บินไปไซต์งานเดียวกันนะคะ ก็คือนายจ้างเบสนะคะ เคลียร์พื้นที่ทำอยู่ที่เขตเถาหยวนนะคะ ทางภาคเหนือของประเทศไต้หวันนะคะ อันนี้จะเป็นเซ็นเอกสารหนังสือไหว้วานให้นายจ้าง ทำใบกาม่าให้นะคะ คือเราก็ต้องปั๊มลายนิ้วมือแบบนี้ แล้วก็เซ็นเอกสารแบบนี้นะคะ ก็ถ้าใครอยากที่จะเข้ามาสมัครนะคะ ก็บริษัทของพี่อิ๋วนะ จะมีอยู่ที่อุดรธานีและกรุงเทพ ถ้าอย่างฝั่งนี้นะคะ จะเป็นชื่อบริษัทจัดหางาน SPT Big One International จำกัดนะคะ จะตั้งอยู่ที่รามอินทรา 40 แยก 33-5 นะคะ และอีกบริษัทนะคะ ก็คือบริษัทจัดหางาน TNC Labor Group จำกัด อันนี้ของเราจะตั้งอยู่ที่อุดรธานี โดยมีพี่อิ๋วเป็นผู้จัดการบริษัทที่ดูแลอยู่ที่นี่นะคะ จะอยู่ตรงหลังบิ๊กซีนะคะ หมู่บ้าน Perfect Town สามารถเข้าไปพูดคุยได้ แต่ว่าส่วนมากพี่อิ๋วจะไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่ จะมีเจ้าหน้าที่พนักงานของเราอยู่ให้ข้อมูลอยู่นะคะ ก็ถ้าใครสนใจอยากไปก็คือ สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์พี่อิ๋วได้เลยนะคะ 0983944699 นะคะ มีเบอร์เดียวเท่านั้นนะคะ ไม่มีเบอร์อื่นนะคะ เราต้องระวังนะคะ ระวังอะไรก็คือระวังมิจฉาชีพนะคะ โกหกว่ามาจากบริษัทจัดหางานรู้จักกับพี่อิ๋วนะให้โอนเงินนะคะ คนที่จะสั่งให้เราโอนเงินนะคะ จะต้องเป็นพี่อิ๋วเท่านั้น และเป็นบัญชีบริษัทเท่านั้นนะคะ จะไม่ให้โอนเข้าบุคคลใดบุคคลหนึ่งในบริษัท เพราะฉะนั้นต้องตรวจสอบก่อนนะ เพราะว่าหลายคนนะคะ ก็คือจะมีโดน มิจฉาชีพนะคะ เข้ามาทุกรูปแบบว่าคุณเคยไปลงทะเบียนไว้แล้วนะ เนี่ยต้องระวังนะคะ เคยลงทะเบียนไว้ตรงนี้ตรงนี้ไหมแล้วก็มันจะทำให้เกิดความเสียหายนะคะ กับตัวเอง อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะ ไปปีนเบิ่งผู้สาวแล้วนี่
ครับ เคยครับ
ไปจักปี มีบ่
มันเก่าแล้วครับชาวปีเลยที่มากัน ครับ
หายแล้วเพราะว่ากลับมา20 ปี
ครับผม
เธอเล่นลบระเบิดจังไดตอน
บังเกอร์มันยังบ่ได้ร้ายแรงปานนี้ครับ
แต่มันก็มีแบบปกติ
แม่นครับ
อยู่ไกลอยู่
ก็มีบ่เชิงว่าไกลแต่ว่ามันก็
ลบท่าน
แม่นครับมันมีแต่ภาคไอ้
ภาคใต้
อากาศ มันบ่มีภาคพื้นดินคือซุมื้อนี้
อ๋อ
ยิงกันขามมาวันนี้ก็บุกเข้ามา
ยิงกันทั้งหมด
อ๋อ เศร้านี่คนที่ว่าเขาถือปาดคอนะเขาหลอดเนาะ พี่เบิ่งข่าวเมื่อเช้านี่ ไตโตเนาะป้าดเขาคิดว่าตายแล้วนะ บ่ตายเสยว่ะ เขียนให้เรียบร้อยเด้อ กรุ๊ปเลือดไอ้กรุ๊ปเลือดอะไรใส่รองเท้าใส่เสื้อ เบอร์ญาติพี่น้อง3 คน
ของพี่ของพี่ ใส่เสื้อใส่รองเท้า
อันนี้เขียนไม่สมบอก
แม่น
เอาก็บ่เขียนมาตั้งแต่พี่บอกสั่นลืมบอก
เขียนเรื่อง
ลืมอ่ะเขียนเบอร์ผู้ใดก็ได้3 คนนะเบอร์กิ๊กผู้หนึงแดเมียผู้หนึงเมียน้อยผู้หนึงก็เขียนไป บ่มีกิ๊ก เบอร์พ่อเบอร์แม่เบอร์หน้าเบอร์ป้าเขียนไปโลดเบอร์ที่ว่าติดต่อได้ยามฉุกเฉิน เขียนแล้วเราบอก
ถูกป่ะครับ
เขียนเคยไปไต้หวันเคยไปกี่ปีได้เขียนด้วยนะคนที่เคยไปไต้หวันอ่ะ
4 เดือนเขียนแล้ว
โอเค
เอาไป เธอไปงานอย่างก่อนตอนนั้น
จักรยาน
ใจแอนแมนคือบ่อยู่ว่ะ
มือผมมัน
แต่ว่าพี่ไปเยี่ยมนะเธอนอนในจังไดวะแออัดชิบหายเลย
ไปเยี่ยมตอนไหนไปผมมาไปเยี่ยม
ฮะ
ไปอยู่ที่ครับผมตอนผมไปก็ยัง
พี่ไปเยี่ยมเขาไปในห้องนอนพูดอ่ะ
ในยุติผมคือบ่เห็นไปเยี่ยม
บ่ไปแต่ว่าพวกเธอน่าจะทำงานไปพี่บ่พ่อผู้ใดพ่อ
16 คนคุณครับ
พ่อ3-4 คนนึงพี่ขอเขาเนาะเขาขออนุญาตล่ามเปิดเขาไปเบิ่งป๊อด แต่ว่าโอดีอยู่แต่ว่าเธอแพ้หยัง
ผมใส่กำเรากำไปประมาณมันหลอกเดี๋ยวมันมีมันซา
อ๋อกำเฮ็ดงานนะแล้ว
ใส่จักรยาน
โอ้ยนิ้วมันหลอก
ไปกำมันหลอก
อะไรจักรยาน
มันหลอกแล้ววันนี้ไปมาอีกมือมันซามันจับมันตะปูหน่อยไว้ครับไอ้ตะปูหน่อย
อ๋อ
มือมันหนีมาอีก3 นิ้ว
เสียดายอยู่แต่ว่าเงินดีดีได้น่ะ เสียดายเนาะมือหลอก
3 ทุ่มมือนะ
โอ้หลายอะไรจักรยานน่ะ บัดนี้ไปก่อสร้างที่ไว้บ่ล่ะ บ่ได้จับน็อตดอกจับแต่เหล็ก
บ่ผมเฮ็ดท่านี่เบิดมือเบิดมือทุกข้างสองข้างเลยครับสองข้างเลยครับ
อ๋อมัน เข้าใจเข้าใจพี่ก็เป็นตอนพี่เฮ็ดคอมพิวเตอร์นะเฮาเฮ็ดอยู่ทาเก่าเนาะ
มือนี่อั่นกำแฮนด์รถมือนี่เป็นมือหมุนครับหมุนรอบ
เออ เออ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 
มันต้องกำแฮนด์แน่นๆจังสิหมุนได้มันเป็นอันคันหมุนบ่แน่นนั่นน้ำมันมันสิไหลออกครับ
มื้อนั้นพี่ไปฮอดจักโมงว่า6 โมงเขาเจ้ายังบ่เลิกงานแต่ว่ามีคนออกมาพักกินข้าวพ่ออยู่4-5คนนี่ล่ะ พี่เข้าไปเยี่ยมนะ เดี๋ยวพวกเธอพี่ก็สิเข้าไปหา แม่เดี๋ยวเบิ่งให้แน่เด้อล่ะมันได้เมียหรือยังแพ่งไปอยู่เถาหยวนน่ะนะแฮ่งหม่องเลยน่ะนะ วันหยุดก็ไปเที่ยวบ้านป่าเด้อเด้หัวหน้าทีมอย่าไปพาเขาตกต้นไม้อีกเด้อล่ะ โอ้ย เขียนพร้อมในวงเล็บเคยไปได้เมีย3 คน
ปี
แม่นบ่ได้บ่ได้จักคน
ปีละคนบ่
เออ เพื่อนน่ะถูกใจหลาย ไปบ่ได้จักคนไปอยู่ไต้หวันได้เมียจักคน สารภาพมา
4-5 ผู้เดียว
โอ้ บ่ธรรมดาเด
เมียเบิ่ง้บ่ล่ะ
หนุ่มรูปหล่อเฮาอ่ะใส่เบิ่ง